โอ้ ชุดนี้
โอ้ย
รั่วแล้ว
อย่าไปไกลมาก
ไปไกลมาก
ใจเย็นๆ
นู่น น่ากลุ่มเนี้ย ถ้าไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะนี่ นี่กลุ่มเนี้ยไอ้กลุ่มเนี้ย ใช่ใช่ใช่
อันนี้ของผมค็อกหมดเลย5ตัวเนี่ย
ใช่ป่ะดูดิ
เนี่ย5ตัวของผมหมดเลย
ใช่ป่ะได้
ค็อกพี่
ออกเหรอ
ค็อกผมหมดเลย5ตัวพี่
อ้าว
บ้านผมหมดเลยครับ 5 ตัว
จำผิดแล้ว จำผิดแล้ว
โอ้ยกสูงแล้วลูกเอ้ยอย่าสูงมาก ใครนำวะตอนนี้ ใครเป็นตัวนำฝูงวะเนี่ย ดูก่อนอ๋อไอ้ดำ
จับป่ะนะ
อ้าวฝูงแตกอ้าวแป๊บมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว แป๊บมาเร็วแป๊บ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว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  มาโอ้ยชนพี่เขาดามมาลูกมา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 เก่งมากเก่งมากครบแล้วครบแล้วลูก โอเคเก่งมาก ไปขึ้นคอนครับครับครับเก่งลูกเก่งเก่งเก่งโอ้ยนกใหญ่มาอีกแล้ว
ไม่หายหรอกอยู่แถวนี้แหละ
มาเร็วมาเร็วลงก่อน
แดงมาเร็ว แดง มาเร็ว